เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Seal M นะครับผมเอาละใครที่ยังไม่รู้นะว่า Seal M เนี่ยเกมในวัยเด็กของเราเนี่ยก็จะเปิดให้เล่นกันเต็มทีแล้วนะครับผมในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะครับเตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะใครจะลงเซิร์ฟไหนเนี่ยติดตามดูกันได้ดีๆเลยนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำระบบเกมแล้วก็ข้อมูลต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เตรียมพร้อมกันไว้ก่อนล่วงหน้านะเราจะได้มีข้อมูลตรงนี้ไว้นะครับผมเป็นเบื้องต้นไว้ในการเล่นเกมวันที่ 11 นี้นะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับดุดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยในเกมของ Seal M นี้นะครับผมอาจจะมีความคล้ายคลึงกับ Ragnarok นิดหน่อยนะในเรื่องของการอัพ status เรื่องของการตีบวกอะไรบ้างนะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยเกม MMO ทั่วไปเนี่ยก็จะมีแนวนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ใครนะครับที่เคยเล่น Seal Online มาก่อนนะครับผมจะพอเข้าใจว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เปิดตัวมาแล้วนะครับนานมากๆแล้วนะบน PC นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าใกล้จะมาเปิดในมือถือเต็มทนแล้วนะครับผมเราก็จะได้เล่นกันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเริ่มตั้งแต่ข้อมูลแรกก่อนนะครับนั่นก็คือการกด combo แบบนี้นะครับผมการจ้ำการโจมตีซ้ำๆอย่างนี้ครับเนี่ยมันจะมีคำว่า fail ขึ้นมามี good มี great แล้วก็มี perfect ด้วยนะครับแล้วก็มี bad ด้วยถ้าเกิดว่าเรากด combo พลาดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเนี่ยตีช้าลงนะครับใครที่ไม่ชอบ auto เนี่ยมากดเองอย่างเงี้ยผมว่าสนุกไปอีกแบบนึงนะครับผมก็ลองดูเกรดเรื่อยๆพอกดติดปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีมอนได้เร็วขึ้นแล้วก็ไวมากขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันแบบ auto เองอย่างนี้ครับมันก็จะมี good บ้างมี bad บ้างนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะมันก็จะปล่อยของมัน auto ไปเลยแต่เรื่องของเลือดและ mana เนี่ยอาจจะใช้เยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าเราติด fail เรื่อยๆเนี่ยจะทำให้มอนนะครับตีเราได้บ่อยขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เลือดของเราเนี่ยหมดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อขวดเลือดเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยคือเรื่องของการสร้างตัวละครนะครับการสร้างตัวละครเนี่ยจะมีเพศชายกับเพศหญิงอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วให้เราสร้างเป็น MMO ทั่วไปเลยครับเรื่องของสีผมก็มีให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเทาสีม่วงสีเขียวอะไรพวกนี้เพียบไปหมดเลยนะครับใครที่จะสร้างรูปร่างแบบไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแฟชั่นให้ดูด้วยนะครับว่าแฟชั่นของแต่ละอาชีพเนี่ยใส่แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับเท่หรือเปล่านะอันนี้เป็นแฟชั่นสำหรับเริ่มต้นนะครับผมก็พวกโนวิดของทาง Ragnarok นั่นแหละครับก็ทรงๆนี้แหละเพราะว่าก่อนเริ่มเล่นเนี่ยประมาณถึงเวล10มั้งครับเราถึงจะสามารถเปลี่ยนคลาสได้คลาสเนี่ยตอนนี้นะครับมีทั้งหมดอยู่5คลาสด้วยกันนะเริ่มจากคลาสแรกเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆตัวค้อนนะรู้สึกว่าน่าจะเป็น priest นะครับน่าจะเป็นพวกสาย support มากกว่านะใครที่เป็นชอบเล่นพระหรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะเลยนะครับนี่ครับเนี่ยมีการชาร์จเพื่อฮิวเลือดมีการกดฮิวเลือดเองด้วยนะครับมีการโจมตีการโจมตีก็ยังคงมีให้อยู่เหมือนกันครับไม่ได้แบบว่ายืนฮิวเลือดได้อย่างเดียวนะต่อไปก็เป็นในเรื่องของ Knight นะครับอัศวินนั่นเองนะ step เดียวกันเลยครับมีดาบมีโล่นะชุดอย่างเท่เลยนะครับผมใครที่ชอบอัศวินนี่ก็ step การ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ การโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสายดาบโล่นะครับผม ต่อไปก็คือพ่อมดหรือนักเวทนั่นแหละครับ นักเวทก็จะมีเรื่องของชุดที่แปลกๆนิดนึงนะครับผมหัวมันจะโตๆหน่อย เรื่อง skill ก็ไม่ต้องห่วงครับ มีทั้งหิมะทางหน้าของอุกกาบาตนะครับ พุ่งชนโลกอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วก็มีพวก buff นู่น buff นี่นะครับเพียบเลย ต่อไปก็คือ Warrior นั่นเองนะครับผม อันนี้ไม่มั่นใจว่าดาบใหญ่หรือ Warrior นะครับผมน่าจะ Warrior นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรื่องของดาบ แต่ผมเห็นอันดับหนึ่งเขาเล่นดาบใหญ่อยู่นะ น่าจะเท่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นดาบใหญ่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอน แล้วก็สุดท้ายนะครับผม เราจะเรียกกันว่าตัวตลกมีการโจมตีอาจจะคล้ายๆแอดนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวตลกมากกว่านะ เป็นแบบสายโจมตีแบบมีติดพิษอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ส่วนระบบอื่นๆเนี่ย ขอเป็น topic หลักเลยแล้วกันนะ ในเรื่องของกาชานะครับผม กาชาตอนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันก็คือกาชาของสัตว์เลี้ยงกับกาชาของตัวแฟชั่นนั่นเองนะครับ แฟชั่นนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์ก็รู้แล้วนะ 0.001% นะครับผม ซึ่งทศนิยมนี่เยอะมากๆเลย ใครที่จะหวังเอาตัวระดับ top เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูสักใบ2ใบแล้วกันนะครับ ไหนๆก็มีอยู่แล้วนิดหน่อยนะครับผมพอมันจะขึ้นสีออกทองๆออกส้มๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เปิดเข้าไปเลย เห็นไหมครับ สิ่งที่ได้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม ต่อมาคือเรื่องของแฟชั่นนะแฟชั่นก็จะมีบอกอยู่เหมือนกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะเนี่ยโอกาสออกน้อยมากๆเลยนะครับ กด10ใบก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมกดให้ทีละใบเลยแล้วกันออกมาเป็นกางเกงนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีแบบนี้แหละครับเรื่อยๆนะ ใครที่เป็นสายเติมเนี่ยก็อาจจะชอบแฟชั่นอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าใครที่งบน้อยอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องรอเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าดูจากอันดับของเซิร์ฟไต้หวันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับนี่ครับแฟชั่นเนี่ยจะดูอลังการงานสร้างมากเลยนะหวือหวามากเลยครับมีทั้งของส้มของทองของม่วงอะไรเต็มไปหมดเลยครับของแดงก็มีอันนี้คือเล่นไปเวลสูงมากแล้วนะครับผมถ้าเล่นไปไกลๆเนี่ยพลังแล้วก็พวกเอฟเฟกต์สีรุ้งอะไรพวกนี้ครับก็จะมีเข้าตัวด้วยมันจะดูสวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ระบบอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงนี่ก็คล้ายๆกันกับเกม MMO ทั่วไปนะมีการให้อาหารนะครับผมเพื่อฟื้นฟู XP ขึ้นมาด้วยนะครับ XP เยอะขึ้น damage เนี่ยก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ rank ก็ไล่ขึ้นมาครับตั้งแต่สีเขียวสีขาวสีแดงสีม่วงอะไรก็ว่ากันไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องระบบการขับขี่นะครับมันจะมีสัตว์ขี่ให้เห็นไหมขับขี่สวยงามมากเลยนะครับเรื่องสัตว์ขี่นะใครที่ชอบแบบพวกมอเตอร์ไซค์พวกสัตว์อะไรพวกนี้ก็หามาขี่ได้เลยนะครับผมมีนะครับสกูตเตอร์อันนี้นี่จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีพวกสกูตเตอร์ให้มีมอเตอร์ไซค์ให้อันนี้มีสกูตเตอร์แบบเป็นไม้ให้ด้วยนะครับสวยๆงามๆเหมาะสำหรับสายขับขี่แล้วนะครับผมพวกรถเท่ๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีอัปเดตขึ้นมาเข้ามาใหม่แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของระบบตีบวกอันนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับผมจะมีไล่ตามสีไปเลยนะตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีแดงอะไรก็ว่ากันไปครับสีทอง ก็จะมีบวกแบบนี้ให้ตลอดเลยครับ เลื่อนขั้นขึ้นไปอัปเกรดนะครับ เป็น 3 ดาว เป็น 2 ดาว เป็น 4 ดาว อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนของ dungeon ก็มีเหมือนกันนะครับผม จะมีบอกอยู่เลยว่าค่าพลังเนี่ยของ dungeon ที่ต้องการเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ค่าพลังของเราตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะผม ก็จะมีบอกหมดเลยนะ จะมีบอกด้วยนะว่าลงได้ทั้งหมดกี่รอบ แล้วก็ลงกันกี่คนอะไรพวกนี้ครับ จะมี dungeon เดี่ยว dungeon กลุ่ม มี dungeon บอส แล้วก็มีในส่วนของ field boss ด้วยนะครับ field boss ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้คือมันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟ global ของเรานะที่กำลังจะเปิดมานะครับ อาจจะแตกต่างกันนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอติดตามดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็ระบบแฟชั่นนะครับผม ใครที่มีแฟชั่นเยอะๆเนี่ยจะเอามาใส่ก็มาใส่กันตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมีวิธีการ craft แฟชั่นด้วยนะครับผมว่าต้องซื้ออะไรบ้าง craft อันไหนบ้างนะครับ ก็จะมีแฟชั่นให้ แฟชั่นสวยๆเนี่ยก็มีเยอะมากเลยนะครับ ให้เราใส่กันนะ ใครที่ชอบแบบเป็นสายแฟชั่นน่าจะถูกใจตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ระบบกิลก็จะมีให้อีกนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยยังเล่นไปเวลไม่ถึงนะ ก็ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ เรื่องระบบกิลตรงนี้นี่มีให้แน่นอนนะ ใครที่มากับเพื่อน หรือว่าอยากสร้างกิลอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะสร้างกิลแล้วก็อยู่กับเพื่อนได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องระบบอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม มีระบบ skill อย่างนี้คร่าวๆนะครับ มาให้เราอัพ skill อัพเลเวลนะครับผม ก็จะมี skill หลากหลายมากเลยนะ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเก็บแล้วก็หาแปลนนะครับมาสร้าง skill ได้ไหมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ